แตนแตนแตน มานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก Millennium สาม หกตัวละครเซิร์ฟของเกมต้น ผมลุงภูครับวันนี้ยังอยู่กับบอส <laughs> บอสชุดเนาะนะครับแม่ทัพเทพสวรรค์ นะครับตอนนี้เพื่อนหลายๆคนก็คงจะล่าบอสอยู่แล้วเพื่อนหลายๆคนก็คงจะรอล่าบอสอยู่พอดีตรงนี้มีที่ว่างนะครับผมก็เลยมาล่าตรงที่ฉางอันตก ก็ของก็พอ drop เป็นระยะระยะนะครับก็วันหนึ่งก็ สองสาม ชิ้น สามสี่ ชิ้นนะครับถ้าดวงดีมากๆอย่างวันนี้ก็ได้ชิ้นสองชิ้นแล้วล่ะนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เพราะว่าสิ่งที่อยากได้ก็ทยอยได้มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นหมวกของ องครักษ์มีคนจองแล้วนะครับพอจะมาตอนเย็น <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ พอได้ค่ายาเนาะพอได้ค่ายา นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาคุยแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะล่าบอส อันนี้ผมปล่อยบอทไว้นะครับเพิ่ง เริ่มปล่อยบอทได้แล้วล่ะนะครับพอดีได้ชุดใหม่มานะครับชุดใหม่ ก็คือได้หมวกนะครับได้หมวกแล้วก็ได้เกราะ แล้วก็ได้รองเท้าใหม่มานะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะตียากอยู่บางคนก็บ่นว่า แพทใหม่ๆมาในของก็จะตียากธรรมดาแหละลุง <laughs> นะครับ ผมว่าผมตียากทุกๆแพทนั่นแหละไม่ว่าแพทใหม่หรือแพทเก่านะครับก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็นี่นะครับก็ได้แค่นี้เองนะครับก็หมดกันแหกไปเยอะอยู่เหมือนกันบางครั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหกลงไปเหลือสาม นะครับจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปเหลือสามมันแหกเนาะก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องของดวงอย่างบางคนเขาก็ตีบวก สิบสี่จุดห้า หมดแล้วล่ะอย่างผมผมก็กำลังแค่นี้ก็ล่าได้นะครับมาดูกันล่างกันนะครับกันล่างอยู่ที่หกร้อย นะครับหกร้อยหกกันล่างกันเปอร์นะครับบอสตัวนี้กันสะบั้นนะครับเน้นกันสะบั้นอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกันสะบั้นนะครับไฟอยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับอันนี้ก็คือไฟ นะครับ ก็พอล่าได้แล้วก็บอทได้นะครับค่อนข้างที่จะแรงนี่นะครับเพื่อนก็ดูเอา นะครับตัวนี้ไม่เท่าไหร่ นะครับอันนี้ดู นี่ผมตั้งบอทไว้เนาะนะครับตั้งบอทไว้นะครับเขาก็จะวาร์ปกลับมาชุบพวกนี้เองนะครับชุบพวกนี้เองดูนะครับอันนี้กันล่างนะครับกันล่างเนี่ยถ้ายังไม่ตาย ยังไม่ถ้ายังไม่ตายอยู่ประมาณหกร้อยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือกันล่างตัวนี้ก็เปลี่ยนชุดแล้วนะครับเปลี่ยนชุดแล้ว ก็คือเพื่อนจะได้ประเมินถูกว่าบอสตัวเนี้ยนะครับกันเท่าไหร่ดีเราถึง จะรอดนะครับถามว่าถ้าบางครั้งเนี่ยนะครับผมตั้งบอทไว้นะครับเขาก็จะวาร์ปกลับขึ้นมานะครับมาก็จะมาชุบพวกเราปุ๊บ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 แล้วก็ถ้าบอสเกิดอยู่ไกลนะครับบอสเกิดอยู่ไกลก็ นานๆทีบอสวิ่งกลับมานู่นแหละครับถึงจะได้ตีกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราล่าเองอย่างผมผมบอทเองล่าเองนะครับก็จะ ขยับมาหาบอสเรื่อยๆนะครับนี้เราก็ปักใหม่ นะครับเราก็ปักใหม่ ปักไว้ตรงนี้เลยนะครับมันจะได้วงตรงบอสปึ๊กเลยนะเวลาตายนะครับมาดูการล่างกันนะครับการล่างก็คือนี่ตัวจอมยุทธนะครับการล่างจอมยุทธอยู่ที่เอ้ยเอาใหม่ผิดตัว การล่างจอมยุทธอยู่ที่หกร้อยยี่สิบหก กันเปอร์เปอร์เซ็นต์สะบั้นเนี่ยร้อยห้าเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนก็คงเห็น skill บอสแล้วนะครับยังตาย <laughs> ยังตายนะครับอันนี้คือการล่างหกร้อยยี่สิบหกนะนะครับตึ้มมานี่มันเป็น skill combo นะครับระหว่างเซี่ยวจันแล้วก็ skill ของกวนอูผมก็จำชื่อ skill ของกวนอูไม่ได้นะครับดอกละหมื่นห้า นะครับรวมกันก็ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับตายก็เอาใหม่นะครับเพื่อนๆก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากนะครับถ้าคิดมากแล้ว ก็จะเล่นไม่สนุกนะครับการล่าบอสใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับว่าการตายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเนี่ยเพื่อนๆดูกันเปิดนะครับกันเปิดร้อยยี่สิบนะครับกันเปิดร้อยยี่สิบเนี่ยสะบั้นร้อยยี่สิบเต็ม max นะครับกันล่างห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโดน skill combo เมื่อกี้ก็ตายเหมือนเดิมเห็นไหมนี่ตัวนี้ผมเห็นไหมยังตายเลยนะครับยังตายเลยนะครับก็ยังตายขนาดว่ากันล่างหกร้อยกว่าตัวนี้กันล่าง เจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตัวนี้รอดเมื่อกี้นี้เนาะตัวนี้รอดนะครับรอดนะครับแต่การเปย์เขาร้อยยี่สิบก็คละกันนะครับเพื่อนๆนะครับเวลา เรา ทำตี้อันนี้ชุดนี้ได้มาใหม่นะครับชุดได้มาใหม่แล้วก็พยายามดันนะครับดันไปเรื่อยๆนะครับดันไปเรื่อยๆ ก็ดันสุดได้ นะครับคือ มีอันไหนใส่ไปก่อนนะครับมีอันไหนใส่ไปก่อนนะครับเราก็พยายามใส่ไปก่อน นะครับแต่ว่าเซตของกุนซือเนี่ยเป็นเซตที่เน้นมันมันคือเขามาทางกันสะบั้นนะครับเขากันเขามาทางกันสะบั้นกับกันไฟอยู่แล้วนะครับก็คือมาในทิศทางเดียวกับบอสเลยนะครับก็เลยง่ายในการทำ ทำเซตตัวนี้นะครับในการล่าบอสตัวนี้ก็ เป็นเซตเก่าอยู่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับแต่ผมก็ทำกันสะบั้นมาร้อยหนึ่งนะครับกันสะบั้นมาร้อยหนึ่งกันล่างอยู่ห้าร้อยแปดสิบสองก็ไม่น้อยนะครับห้าร้อยแปดสิบสอง นะครับก็นอนหมดตี้อยู่นะครับเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับเนาะนะครับมีตัวนี้กันล่างน้อยสุดนะครับขนาดชุดใหม่นะ เพราะว่ามันตีไม่ขึ้นมันแหกรัวๆนะครับ นี่ก็ยืนได้นะครับในการเปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเซตเก่าอยู่นะครับกันเปอร์ร้อยหนึ่ง นะครับกันล่างห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเป็นแนวทางในการล่าบอสชุดเลเวลร้อย สามสิบห้าบอสตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับของที่ตกก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะครับอยู่ที่ดวงของแต่ละคนในการ drop ถ้าใครดวงดีก็ได้ของดีไปนะครับถ้าใครดวงไม่ดีอย่างอย่าง อย่างผมเนาะนะครับไม่ต้องเอาคนอื่นหรอกอย่างผมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ วันหนึ่งก็ประมาณสามชิ้นสี่ชิ้นถ้าแบบตรงๆนะครับที่มาเราก็อาศัยว่าเราล่าบอสแล้วบอสตายง่ายนะครับบอสบอสตัวนี้ก็ไม่ได้ถึกไม่ได้ตายยากอะไรนะครับตีไปเรื่อยๆบอสก็ตายนะครับ เมื่อเมื่อบอสตายแล้วเราสิ่งที่เราได้มาก็คือเนี่ยนะครับเอาไปขาย นะครับเอาไปขายแล้วก็ไปซื้อพวกชุดที่เราอยากได้นะพวกโล่พวกเสื้อคลุมพวกอะไรที่เพื่อนเขาวางขายในตลาดที่เทพๆเขาตีกันนะครับเราก็เอาของพวกนี้นะครับเห็นไหมตายรัวๆนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็อย่าไป คิดมากว่าบอสมัน มันนั่นคือจังหวะที่เขาแตกนะครับที่เขาแตกเราก็ตายนะครับแต่เพื่อนทุกคนคงล่าบอสตัวนี้ได้หมดแล้วนะครับพอดีวิ่งไป map ไหนมีคนอยู่ทุก map เลยนะครับมี map นี้ map ป่าช้ามันจะล่ายากกันมีต้นไม้นะมันเกะกะนะครับคนก็เลยไม่ค่อยอยากจะมา map นี้เท่าไหร่แล้วมันก็ไกลเมืองด้วยนะครับไกลเมืองด้วยนะครับส่วนที่อื่นนี้ warp จากเฉิงตูไปเจียงหนิงนะบอสตัวนี้ที่เกิดตรงนี้นะครับมันไปไปง่ายนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับใครไปก่อน warp ปุ๊บจากนี้มาแล้วก็วิ่งออกมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้บอสอยู่ตรงนี้อยู่นะครับง่ายๆเนาะนะครับทั้งสองเซิร์ฟ ก็ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับค่อยชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ